รอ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 
แม่มันลื่น มันหลุดได้ไงเยอะ
ทำไมมันไปปลอมมา
เออ เย็ดมากขึ้นสัตว์ ขึ้นเลยเย็ดมาก
รอเลย รอคนดู50,000เงิน
โอ้โหไม่ถึงอ่ะ คนดูกูเยอะ
พอแล้วก๊อฟเดี๋ยวไปนี่แล้วนะ
แป๊บหนึ่งได้ป่ะ
ได้เพื่อน
สัตว์
17แล้ว
เอ
ใจเย็นรอครบร้อยรอครบร้อยก่อน
อมาแล้วมาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
รอครบร้อยค่อยต่อ
นะ
ยัง
ขอโทษทีครับ
ยัง 31แล้ว31แล้ว
ขอโทษทีครับต่ออย่างนี้ต่อหน่อย
35แล้ว
แม่งเฟซปลอมไอ้เหี้ยไม้เขาอยู่ไม้อยู่ในเรือนจำอยู่ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เอาชื่อเขามาใช้ข้างนอกนี่มันโคตรเหี้ยเลยนะไอ้สัตว์
รอครบร้อยค่อยคุยดิ 30กว่าเอง
มันท้าเขาฟงท้าเขาไฟไอ้เหี้ย
40 เอง
เออพี่บอกว่า
แม่งโคตรเหี้ยเลยสัตว์กูแม่งวันนี้กูบอกมึงให้กูเนี่ยไอ้สัตว์กูจะขุด
ฮะ 4 50 เองตอนเนี้ย
พวกมึงอ่ะไอ้เย็ดแม่เฟซปลอมไอ้หน้าหีกูจะขุดพวกมึงขึ้นมาไอ้หน้าหี
อะไร
ไอ้พวกเฟซปลอมไอ้หน้าหี แม่งขึ้นไอ้สัตว์
เจอฟ้าทอโดนะ
มึงทำอะไรเย็ดแม่เย็ดแม่
ไม่เจอฟ้าทอโด
ทำได้อะไรวะเย็ดแม่เฟซปลอมเนี่ยฮะไอ้สัตว์ เย็ดแม่คนเขาอยู่ในเรือนจำแต่มึงเอาชื่อเขามาเย็ดแม่มาท้า ออกมาเขาก็ไม่มีที่ยืนได้แม่เย็ด
เบสบารมีมา
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมาท้าเขาไฟมาท้าเขาแม่เย็ด ไม่ใส่แล้วแว่นไอ้เหี้ย
นี่ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นเลยไอ้เหี้ยขึ้นตาขึ้นตา
ขึ้นเลยเหรอ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยชอบแชร์นะไม่ชอบก็แช่งไป ไอ้เหี้ย
แต่ขึ้นตาไงขึ้นตายังไง
ขึ้นตา
ไหนลองหันกล้องนี้
ขึ้นตา ไอ้เหี้ยแม่เย็ดไอ้สัตว์ ต่อเลยต่อเลย
50กว่า 60 แล้ว
เย็ดแม่ตัวเขาอยู่เรือนจำแม่เย็ดเอาเฟซเขามาเล่นใช้เฟซปลอมไอ้หน้าหีกูนี่ประสานงานกับแม็กสุพรรณมาเนี่ยเย็ดแม่แม็กบอกว่า ไม้ยังอยู่สุพรรณขอบคุณมากครับแม็ก แม่งไอ้เฟซเหี้ยนี่นะ ลบไปเลยนะ ใครรู้อ่ะที่ไม้โอรสอะไรอ่ะ อย่านะแม่งเฟซปลอมไอ้หน้าหี ไอ้ชาติหมา แก๊งเดียวไอ้มาร์คเย็ดหมาไอ้เย็ดแม่
มาเก็ตหมา
ไอ้สัตว์พวกเนี้ย
แล้วพี่จะไปพี่ไปไงอะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็ไปกินแล้ว
มาร์คเย็ดหมา
ไปในห้อง
นี่หยุดงานเลย
พี่โจ๊ก
ฮะ
พี่ไปไง
ไอ้สัตว์พาเขาเสียหมดไอ้เหี้ย
80แล้ว
หน้าหี
พี่โจ๊กก็ดูเหรอสวัสดีครับพี่โจ๊ก FC พี่โจ๊กครับ โจ๊กก็ดู
เหี้ย ไอ้โจ๊กพุงผีอ่ะ
ฮะ
พวกนี้ต้อง
เจ็ดมา
จัด
ต้องจัดแม่งหน่อยสัตว์ กูสายฮาอยู่แล้วไม่สายโหดหรอกเย็ดแม่ สายโหดกระโดดเย็ดเว้ยสัตว์สายฮากูด่าฮาอย่างเดียว
กระโดดเย็นด้วย
กูด่าพาอายสัตว์ เย็ดแม่แม่ตัวเขาอยู่ในเรือนจำไหมแม่เย็ดไปเอาเขาแม่งมึงแม่จิตใจมึงแม่ง เลวทรามสิ้นดีเลยแม่เย็ดเขาอยู่ข้างในแล้วเย็ดแม่มึงยังไป
ไม่อ่านแล้วรู้เร็วโอ้
ทำให้เขาแบบว่า บั่นทอนชีวิตเขาอีกเย็ดแม่ข้างใน
นี่วางบนนี้วางนี่เอาออกเลยเอาแก้วออกเลย
ไอ้เหี้ย หน้าหี พวกมึงไม่ตั้งเอารูปโปรไฟล์พ่อแม่งมาตั้งเองวะเย็ดแม่
เร็วๆเขาจะไปกันแล้วโอ้ลุกขึ้นเลยเร็ว
อะ
เขาไปกันที่ไหนอ่ะพี่แตวนาเลย
นี่ ไอ้สัตว์
เอาลุกขึ้นสิลุกขึ้นสิลูก
เหี้ยแม่งเพอเจอนะเจ็ดแม่
รู้อะไร
กูตามตัวเจอมึงแล้วเจอแล้วไอ้สัตว์
มันไม่ลูกเอ้ย
เฟซปลอมนะเดี๋ยวแคปให้ดูเดี๋ยวเสร็จจากนี้ปุ๊บเดี๋ยวแคปให้ดู
ฮะ อะ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเจอแม็กสุพรรณเนี่ยแม็กบอกว่าไม่ใช่แม่งแปะเลยพอดีเลยขอบคุณมากแม็กเพื่อน ไอ้สัตว์ แหมไอ้เหี้ย มึงคิดว่ามึงแน่ไอ้สัตว์แหนไอ้เหี้ย สัตว์ที่ไหน
สรุปแน่นี่แหน
สุพรรณ ไอ้มันปลอมเฟซมาเว้ยป้อม ปลอมเฟซไม้มาเหี้ยปลอมเฟซไม้โอรสมาท้าเขาไฟมั่วเมี่ยหมดไอ้แม่เย็ด เหี้ยแก้ข่าวหน่อยเหี้ยเดี๋ยวหาว่าไอ้เหี้ยแก๊งโอรสแม่งอย่างงู้นอย่างงี้ไม่ใช่แม่เย็ดไอ้หน้าหีเนี่ยลูกของไอ้มาร์ค เย็ดหมา ทำมาตั้งให้แม่งเลยเย็ดแม่มาร์คเย็ดหมา ไอ้มาร์คเย็ดหมาไอ้หน้าหีที่ว่าอุ้
หม่ำ
มนักเรียนเทคนิคเทคโนพาณิชย์เหี้ยอุ้มหมดไอ้หน้าหีนี่โหดร้าย โหดร้ายสิ้นดีเย็ดแม่
เย็ดหมาเหรอ
เย็ดแม่ ถามแม่งเจอพาณิชย์ก็อุ้มเจอเทคนิคก็อุ้ม แล้วเจอหมาอุ้มผมก็อุ้ม
แล้วเจอลูกกอล์ฟอ่ะแล้วเจอลูกกอล์ฟอ่ะ
กูเจอกูก็อุ้มกูขึ้นมาเย็ดเย็ดแม่โคตรเหี้ยเลยสัตว์เย็ดแม่มาร์ค กูปะทะกับแม่งมาแล้วไอ้หน้าหีเฟซปลอมหน้าหีพวกเนี้ย อ้าว ชอบช่วยแชร์นะครับไอ้เฟซเหี้ยเนี่ยอย่าไปรับเพื่อนมันนะครับ
ร้อยแล้วร้อยกว่า
มันปลอมไอ้พวกเหี้ยพวกเนี้ย ของผมไม่มีสาระนะ ใครไอ้นั่นเข้ามาคนนึงโดนไปแล้วโดนผมไปแล้วเข้ามากวน
บันหลอผมบันหลอนะ
บอกผมฟันหลอโดนผมไปแล้วโดนผมไปคนละ กระเด็นไปคนละ ไอ้เหี้ย
ไม่เพลงไม่มีเหรอเพลงไม่มีเหรอ
ดีนะดีนะขอบคุณนะเปิดเพลงเลย ดีนะแม็กสุพรรณมาพอดีเลยรู้เลยรู้เรื่องเลยว่าโอ้เย็ดแม่
เออ
ไอ้เหี้ยนี่เฟซปลอมไม้นี่หว่าเย็ดแม่ไม่งั้นเสียชื่อโอรสทั้งหมดไอ้หน้าหี พวกมึงนี่นะที่ทำเฟซปลอมไอ้พวกกูพูดรวมเลยมัดรวมเลยไอ้ทำเฟซปลอม ฮะกูถามจริงเหอะ พ่อกับแม่มึงอะ เย็ดกันท่าไหนวะ มึงก็แบบอยากจะไอ้เย็ดแม่ มึงอยากจะมาทำให้โลกสังคมมันปั่นป่วนเหี้ยอะไรมึงบ้าเปล่ามึงเปิดหน้าชกแบบกูนี่เปิดหน้าชกเลยเย็ดแม่ เปิดหน้าชก ด่ามาด่ากลับด่ามาด่ากลับกูไม่มีไม่โกงเหี้ย แบบนี้เลย เย็ดแม่ไม่ใช่มาโอ้โหเย็ดแม่เอาตุ๊กตาหมีมาขึ้นโปรไฟล์แม่เย็ด พ่อตาเปิดมาหน้าหูตกใจหน้าหีไม่เอา
มึงด่าอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอาหน้าจริงเลยไอ้เหี้ยเฟซบุ๊กอ่ะคุย ชิบหาย มึงเอาโอ้โหเย็ดแม่แต่งหน้าแล้วสวยเลยเย็ดแม่เปิดมาดิโอ้โหเจอตัวจริงแม่งเย็ดแม่ คือเจ็ดโหเย็ดแม่เดินนี่แม่งหมาหอนปู้ ไม่เลิกไอ้เหี้ย เฟซทุกคุยไอ้เหี้ยเฟซปลอมเนี่ยแม่งโคตรเหี้ยเลยชอบ
แป๊บนึงนะ
ทำให้แก๊งเขาเสียหมดไอ้เหี้ย
ส้ม
บอกไว้ก่อนเลยนะไอ้เหี้ยกูจับได้แล้วมึงเฟซปลอมแล้วเย็ดแม่มึงตายแล้ว เกือบ ทีแรกเกือบมีปัญหาไอ้เลทีแล้วไอ้เหี้ย คุยไอ้เลก็โทรมาคุยอ๋อพี่ แกไปดูก่อนแกแก่กับผมกูแก่กับมึงอยู่ได้เลย
ขอชื่อว่า
แม่งเฟซปลอมจริงเว้ยเลย
ตรงนี้
จัดแม่งหน่อยเว้ยเลยเหี้ยเฟซปลอมจับแม่งมาไอ้สัตว์
แข็ง
ไม่ต้องทำอะไรมันนะจับได้จับตัวแม่งนะไอ้สัตว์ นะเอาเทียนหยดไข่แม่งนะไอ้เหี้ย
ต้องเขย่าก่อน
เทียนหยดแม่งนะไอ้เหี้ย
มากินอ้าปากเลย
อะไร ใจเย็น
กินดีๆทำท่ากินดีๆไปทำนั้นเลยคุณกินน้ำแข็งไป
บัส
ดูอ้าปาก
เพลงเหรอไอ้บาสเขาขอเพลงเหรอ
เพลงของพี่โจ๊กไงของพี่โจ๊กไง
อย่างนี้ดิ
ตัวพี่โจ๊กอยู่ไหนเมื่อกี้
ตาพี่กินละ
ไปงานหมดแล้ว
เหรอ
เหมือนก็มาด่า
พี่โจ๊กไม่ไปเหรอ
ไม่รู้อ่ะด่าผมด่ากลับเลยอ่ะ
งานที่ไหนวัดไหน
วันเกิด
ไปเยอะๆ
พรุ่งนี้บวชเลยเด็
วันนี้
ไม่ใช่วันนี้ทำเลี้ยงไม่เหรอพรุ่งนี้บวชเช้าไหมเหรอ
จัดเลยเพ่จัด ไม่มีอะไรมากเพลง
เอาไป กินบ้าง เอาต่อไปเปลี่ยนน้ำก่อนเลย
โอเค
แบบนี้
ก็
นี่ไม่ได้อันนี้พวกนี้ต้องหรอก
ฝากกันแค่นี้ครับ ฝากกันแค่นี้ครับ
เอามา
บ๊ายบาย
ไปดูบ้านเนี่ย